ก็ detail เครื่องตัวนี้นะครับ ชุดเครื่องเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ 411 ทั้งหมดเลย 40 ซีซีนะครับตัวนี้ มีตัวชุดไฟนะครับเป็นคอยไฟเจ็ตนะครับตัวใหญ่ ตัวเครื่องเก็บงานทั้งหมดนะครับ ทั้งตัวเครื่องล้างทำความสะอาดภายในทั้งหมด เช็คพวกรีดวาล์วทุกอย่างให้หมดแล้ว คอยไฟก็ลองไว้จนน้ำมันวัดค่าให้หมดแล้วครับ มีสติ๊กเกอร์ลานครับติดให้ใหม่อย่างดีครับสติ๊กเกอร์เพราะของเดิมมันถลอกหมดครับ ท่อลอดแท้ครับเป็นเดิมไม่มีแตกหักนะครับ ถังเป็นถังแท้เดิม ความสวยงามก็นี่ครับประมาณนี้ ชุดหางเป็นชุดหางเดิมแท้เดิมนะติดเครื่องมานะครับ กรองอากาศยังเป็นกรองอากาศแท้เดิมนะครับ คาบู Mikuni นะครับ Mikuni นวมยางกันร้อนนี้ยังดีไม่ขาดนะครับ กระบอกนี่เช็คให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ถ้วย พวกบูทระหว่างเพลานะครับ หัวผ่าตรงนี้สำคัญ เราต้องเช็คให้มันแน่นมากครับตัวนี้ ไม่งั้นมัน balance มาเวลาหมุนไม่เสถียรนะครับ มันสั่นเหมือนกันนะครับ แต่นี้นิ่งแล้วครับ มือเร่งเป็นมือเร่งเดิมนะครับ เดิมมาเลย ก็บอกค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวนี้ ติ๊กเกอร์แท้เดิมนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมเลยเดิมๆติดมา มีบางหญ้าใส่ให้ใหม่นะครับ บางหญ้าไม่มีมา หัวเกียร์ก็สวยๆงามๆครับ ไม่แตกหักครับ เรื่องหัวเกียร์ ก็ เป็นเอกลักษณ์ของ 41 ครับ 351 ก็นี่ประมาณนี้ชุดสีก็ สวยงามนะครับ ไม่แตกหักเหมือนกันชุดสี คอยไฟก็เป็นคอยไฟเจ็ตตัวใหญ่แล้ว ก็สบายเลยใช้สบายอ๋อมีฝาถังน้ำมันนะครับ ที่ใส่ให้ใหม่ของเดิมแตกครับ ที่เหลือน็อตเดิมหมดนะครับเดิมทั้งตัวเลยชุดนี้ นี่ครับเดิมๆประกับตัวนี้จะเป็นยางรอนกันสั่นนะครับ ตัวนี้ มือเร่งก็ดีดนิ่มๆครับนี่ครับ เอกลักษณ์เขาครับนี่ ให้ชม นี่ครับ โอเคครับผม